พิเศษ โรงเรียนบ้านไทยสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต2นะคะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่ เป็นผู้นำเรียนประวัติผู้วายชนนะคะ ก็ขอขอบคุณทางเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ให้ความไว้วางใจในตัวดิฉันในครั้งนี้ อันดับต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณรำลึกถึงและอาลัย ดิฉันขออนุญาตนำเรียนประวัติของผู้วายชน โดยย่อพอสังเขปดังต่อไปนี้ ชีวประวัติชาติภูมิ พ่อปรีชามะปราง เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2502 ณ บ้านโพง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรชายของคุณพ่อสอนและแม่เอี้ยมมะปราง ซึ่งปัจจุบันคุณพ่อสอนได้เสียชีวิตแล้ว พ่อปรีชามะปรางมีพี่น้องจำนวน 5 คนดังนี้คือ 1. นางสาวมณีมะปราง เสียชีวิตแล้ว 2. นายวิชัยมะปราง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม 3. นายปรีชามะปราง ผู้วายชน 4. นายประหยัดมะปราง ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทยสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 และ 5 นางศิสาวลักษณ์พิมมาศอาชีพรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ด้านการศึกษา พ่อปรีชามะปราง เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านโพง ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ชีวิตครอบครัว พ่อปรีชามะปรางได้สมรสกับแม่สิงห์พงเพชร ไม่มีบุตรธิดาด้วยกันแต่อย่างใด เหตุแห่งการเสียชีวิต ก่อนหน้านี้พ่อปรีชาเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ต่อมาระยะหลัง ช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 พ่อปรีชาได้มีอาการจุกเสียดบริเวณใต้ซี่โครงด้านขวา จึงได้เดินทางเข้าพบแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่งในอำเภอสตึก ทางคลินิกได้จัดยาให้มารับประทานเพื่อรักษาตามอาการ แต่อาการเจ็บป่วยก็ไม่ดีขึ้นเลย ได้แต่เพียงทุเลาเท่านั้น ต่อมาเมื่อวันที่ 15 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 พ่อปรีชาจึงได้ตัดสินใจเข้าพบแพทย์ ณ โรงพยาบาลสตึก ทางโรงพยาบาลก็ได้แต่รักษาตามอาการเช่นเดิม โดยไม่มีการตรวจให้ละเอียดถึงสาเหตุของการเจ็บป่วยในครั้งนี้ ต่อมาด้วยอาการของพ่อปรีชาทรุดหนักลงอย่างเห็นได้ชัด ภรรยาและญาติจึงได้นำส่งโรงพยาบาลสตึกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขอรับการตรวจรักษา ผลการตรวจวินิจฉัยในครั้งนี้พบความผิดปกติของตับ แต่เนื่องด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาลไม่สามารถตรวจลงลึกถึงความผิดปกตินั้น ทางโรงพยาบาลจึงได้ส่งต่อพ่อปรีชาเพื่อรับการตรวจรักษาต่อยังโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ผลการตรวจวินิจฉัยของทางโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ออกมาว่า พ่อปรีชาเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย สร้างความตกใจให้กับบรรดาญาติพี่น้องทั้งทางใกล้และทางไกลเป็นยิ่งนัก สร้างความหดหู่ใจให้กับทุกๆคน เกินที่จะบรรยายด้วยก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณใดๆให้ทุกคนได้ทราบล่วงหน้าแต่อย่างใด หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้ส่งต่อพ่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา แต่ถึงอย่างไรทางโรงพยาบาลช่วยได้แต่เพียงบรรเทาอาการเจ็บปวดเท่านั้น หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลได้ส่งกลับมายังโรงพยาบาลบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุผลเพื่อความสะดวกในการดูแลของญาติพี่น้อง และด้วยอาการของพ่อปรีชาที่เป็นอยู่ ญาติพี่น้องทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการที่จะให้พ่อหายแล้วกลับมาเหมือนเดิมนั้นแทบไม่มีเลยนอกจากรอปาฏิหาริย์เท่านั้น แต่ด้วยความรักความผูกพันที่มีอยู่ ทุกคนจึงได้ทำทุกวิถีทางเพื่อจะยื้อชีวิตของพ่อไว้ได้บ้าง หรือไม่ก็เพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ทรมานจากโรคภัยที่เป็นอยู่ ในที่สุด ปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริง ในเวลา 8 นาฬิกากับอีก 10 นาที ของวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 พ่อปรีชาก็ได้ละสังขารจากภรรยาตลบญาติพี่น้องไปด้วยอาการสงบ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นยิ่งนัก รวมสิริอายุได้ 62 ปี 9 เดือนกับอีก 8 วัน เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ พ่อปรีชาเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี มีความเมตตากรุณา มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเพื่อนร่วมงาน ตลอดจนทุกๆคนที่รู้จัก ยิ่งใหญ่สูงสุดในความเป็นคนนั่นก็คือพ่อปรีชาเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีให้กำเนิด นั่นก็คือผู้เป็นบิดามารดา ถึงแม้บิดาจะล่วงลับไปนานแล้ว พ่อปรีชาได้แสดงออกถึงความกตัญญู โดยการทำหน้าที่เป็นเสาหลักให้ครอบครัวแทนผู้เป็นบิดา คอยเคียงบ่าเคียงไหล่ผู้เป็นมารดา ในการประคับประคองชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัว ตลอดจนส่งเสียให้น้องๆได้เล่าเรียนจนได้ดิบได้ดี คอยดูแลเอาใจใส่ถามไถ่ทุกสุขผู้เป็นมารดาด้วยดีเสมอมา จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ถึงแม้หลังจากได้สมรสมีครอบครัวไปแล้ว ความเอาใจใส่ผู้เป็นมารดาไม่ได้ลดน้อยถอยลงแต่อย่างใด จะเห็นได้จากการที่พ่อปรีชา มักจะแวะเวียนกลับมาเฝ้าดูแลผู้เป็นมารดาไม่ได้ขาด นอกจากนี้ในส่วนของลูกหลานญาติพี่น้อง พ่อปรีชาจะคอยให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่เป็นประจำ คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาในทุกๆเรื่อง คอยเป็นกำลังใจในยามท้อ คอยหยิบยื่นเงินทองยามขัดสน จนลูกหลานทุกคนให้ฉายาของพ่อปรีชาว่า พ่อพระของลูกหลาน ในด้านส่วนรวมและด้านพุทธศาสนา พ่อปรีชาได้เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นยิ่งนัก จะเห็นได้จากการที่พ่อได้เสียสละทรัพย์ส่วนตน เพื่อสาธารณประโยชน์ ตลอดจนปฏิสังขรณ์ซ่อมแซม สร้างและต่อเติมศาสนสถานอยู่เสมอ จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ด้วยคุณงามความดีของพ่อที่สร้างไว้ได้ประจักษ์ จึงทำให้ลูกหลาน รัก เคารพและศรัทธาในตัวพ่อปรีชาเป็นยิ่งนัก แต่ด้วยบุญกรรมทำมาแต่เพียงเท่านี้ พ่อจึงได้แต่หวังว่า ลูกหลานจะได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อที่ดีต่อไป และวันนี้พ่อปรีชาได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ส่วนชาติภูมินี้เหลือไว้แต่คุณงามความดีของพ่อที่สร้างไว้ให้ลูกหลานให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้รำลึกถึงและอาลัย จากแล้วหนอจากไกลไปสุดฟ้า ลาแล้วหนาคนเคยใกล้ให้โศกสัน จากกันแล้วคราวนี้ไม่มีวัน ไม่เจอหน้าทุกชั่ววันเพราะชีพวาย ดังหัวใจแตกสลายเมื่อต้องจาก ดังพัดพรากจากดวงจิตมิตรสหาย ไม่มีแล้วดังวันวานตลอดไป ปวดดวงใจร้าวดวงจิตตราบอาจิน วิงวอนให้สวงสวรรค์บนชั้นฟ้า เปิดรับอ้าวิญญาณให้ได้วิถี สุคติสัมปรินภพโอบกอดที ชีวิตที่มาลายไปให้เหลียวแล คุณงามความดีที่ฝากไว้ จะสถิตที่หัวใจไม่เลือนหาย จากคราวนี้จากไกลทั้งร่างกาย ยังอาวรณ์ยังอาลัยให้ไปดี